พรุ่งนี้ถ่ายอย่างอื่นได้ไหมอ่ะ
อื้อหือ
คิคุอโนนะ
ที่ครูอนุนี
ก็เคียงไงนี
ที่ครูอนุนี
คิคุอโนนิ
่ โอ้ยมันพร้อมกันตรงไหนยายเอาทักถอน
คิคุอโนนิ
ป๊าป๊าเปิดกล้องยังคะ
เอาจะกินอาหารญี่ปุ่นก็ต้องเป็นแบบคิคุคิคุคือญี่ปุ่นตะนักสอ
เปิดแล้ว พอดีช่วงนี้เราอยาก บ้ามันคืออะไรอันนี้
มัน
ถั่วเน่า
เธอเนาะเอาเปิดดูสิอยากเห็นแล้วล่ะ
ถั่วบูด
ถั่วบูดอะไรลูกมันคือถั่วเน่า
น่า
เธอบูด
ซึ่ง เราไม่เคยกินนะทุกคนครั้งแรกในชีวิต
ให้เขาเปิดดูให้แม่เธอเปิด
คุณยายอายุเท่าไหร่แล้วนะ
60
60 ปีแล้วท่านได้เคยกินนะคะเคยกินแต่อย่างเกาะ
ปลาแดก ปลาแดกประจำแหละเคยถนัดโพด
เออ มาไม่ล่ำลีล่ำไร
สมปลาน้อยจังสิ
เราดึงตรงนี้ออกมาอย่างนี้นะ ปื๊ด
เย่ ก็เป็นยางเป็นยืดจังสันเลย
สวยมาก
เอาใส่นี่เอาวางมานี่
เออ
คุณแม่หนูอยากลองชิมแล้ว
อันนี้
ยืด
แค่กินก็ไม่ลงมาหรอก
แม่คือบ่ได้กินปะ
เอาแม่ติดเหรอ
มันคือมัสตาร์ดกับโยไอโชยุ
ปรุงเครื่อง
ต้องใส่ผสมกันเลย
เธอเอาอันนั้นใส่จานก่อน แล้วก็ใส่มัสตาร์ดโชยุ แล้วก็คนคนคนให้มันเป็นฟอง
เขาเห็นบางคนีก็
เหน ยว
อือหือ แม่มันเต้าเจี้ยวไหม
ว้าว
เหมือนเจ้าเจี้ยวไหมได้กินแล้วรู้สึก
มาหนูต้องกินถั่วด้วยเหรอ
เออต้องกินเหมือนกันเนี่ย
ไม่กินถั่วบุดด้วย
แม่พูดว่าถั่วบูดว่าสั้น
ฟองอะ
ถ้าเอาไปให้อีพ่อกินดิ แล้วสิยอมกินมาเดี๋ยวไปต่างจังหวัดด้วย
ปลาร้าก็ยังกินนะกิน
แม่ลองดมดิ แม่ลองดมดิ
ไหนดูสิ
แม่ลองดมดิ
ไหนดู
ไหนขอดูมั่ง
ทั้งวาซาบิทั้งอันนี้ใส่กันทั้งซอส
มันไม่ใช่วาซาบิมันคืออะไรนะมัสตาร์ดกับ
อะไร
ไหน
มัสตาร์ด
ไหนขอดมดิ
กลิ่นเหมือนช็อกโกแลตอ่ะ
เป็นไง
ช็อกโกแลตเธอหลังสัตว์
เราต้องกินคำหนึ่ง
ขึ้นจมูก ขึ้นจมูกตึ๊บเลยอ่ะ
ดมแรงด้วย
แล้วเรามาเปิดในห้องแอร์เนี่ยนะ
นี่นะมันต้องตีอย่างเงี้ยทุกคน ให้มันเป็นอย่างเงี้ย
แค่ภาพลักษณ์ก็กินไม่ลง
เนี่ยเราญี่ปุ่นเขากินกันอย่างนี้เหรอ
แค่ภาพลักษณ์แม่เราก็กินไม่ลงเอา
โอ้ย
ไม่
แม่จะลองไหม
ก็ที่ต่างว่าเป็นเต้าส่วนเอามา
อ่ะเล่มาลองก่อนเลย
ที่ขนาดหนานแต่ประแดกเขายังกินเนาะ นะ3 เม็ดได้เนี่ย
เป็นยังไง
เป็นยังไงอ่ะ
อืม
ยี่ เอานี่กินกับ
มาม่าค่ะ
เอาแบบ พยายามเหมือนกัน
อะไรเป็นไง
พรุ่งนี้ถ่ายอย่างอื่นได้ไหมอ่ะ
อะไรนะ อะไรนะ
ไง
งาบ โอ้ยังยืดติดปากอยู่เลย
อืม
เป็นไง
ฮาเล่ขอ
มันก็จะคือเขากินปลาร้าบ้านเขาเนี่ยแหละเนาะ
นั่น
อืม
คนญี่ปุ่นหรือคนไทยเขา
คนไทยเนี่ย
3 กิโลของเรานะครับผมพูดเลยเดี๋ยวผมทำโตๆเลย
โอ้เนี่ย
กูถ้วยเดียวกูก็จะอ้วกอยู่ <laughs> งูแม่ เขา <laughs> ดูสีหน้าเขาดิ
ดูหน้ามัน <laughs> สีหน้า อันนี้มันจะเป็นเละๆหน่อยเม็ดถั่ว ออกเละๆเวลาเราเคี้ยวแล้วมันจะเป็นกระลึนกระลึนกระลึน ในลิ้นในปาก <laughs> เป็นยืดๆเหนียวๆไม่จะไปล้างออกได้ไหมนี่
ไม่ผ่านอย่างแรง
ได้
ไม่ชอบมันยืดๆมันอ่ะ
อาหารปราบเซียน
อาหารปราบเซียนนัตโต
อาหารปราบเซียน
นะฮะ
ขนาดบักน้องลูกแฝดเมื่อหันเมื่อกี้มันยังอ้วกแตกเนาะ
อืม เขาอ้วกไหม
มันเอามาถาดบักใหญ่เด้
ใช่
ถาดบักใหญ่เลยตักเต็มถ้วน
เขากินหมดนะแม่รู้ป่ะนะ
ฮะ
กินหมดนะ
จริงเหรอ
เออ กินหมดถาดเลยนะ3 กิโลอ่ะน้องแฝดอ่ะ
ป้า
ป้า
เป็นไปได้ไหม
เป็น
กินไม่ได้
คลิปนี้ก็ไม่ยังมากมายเด้อ มากินอาหารญี่ปุ่นของไอ้หรูๆญี่ปุ่นเขามา
สักครั้งในชีวิต
ให้เกียร์เขาตัวได้นะ
คนอ่ะเขากินได้เขาก็กินได้นะคนไทยอ่ะฉันเห็นรีวิวบางคนเขากินเขาก็กินได้นะป๊า เออ
ก็มันไม่ใช่แนวทางเรา
ไม่ใช่แนวทางเรางั้นก็
แม่อย่าลืม
อย่าลืม
ปาก ปาก ปากให้ยายดาได้เด้อ บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย